สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะแหล่งเรียนรู้เรื่อง การทำกระยาสารทกันนะคะ ดิฉันนางบรรการเสมียนรำผู้อำนวยการกศนอำเภอพุทธิสงฆ์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณป้าจรัสศรีเอี่ยมมาลานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมด้วยคุณครูกศนตำบลบ้านจานนะคะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางอรอุษา สถิระนาคะภูมินทร์ค่ะ
นางทิพวรรณมนตรีพงศ์ค่ะ
ค่ะกระยาสารท นะคะ ที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คืออยู่ที่ตำบลบ้านจานนะคะ คุณป้าจรัสศรีเป็นประธานกลุ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
บ้านเลขที่ตั้งอยู่ที่
ห้าสี่หมู่หกค่ะ
หมู่หกตำบลบ้านจานนะคะซึ่งบ้านคุณป้าเองก็จะ
บ้านตาลค่ะ
เป็นเขาเรียกอะไรคะ ขายของ
เป็นค้าขายอาชีพค้าขาย
ในของส่วนตัวหรือของชุมชนคะ
ของส่วนตัว
ของส่วนตัวนะคะ ประวัติความเป็นมาอยากให้คุณป้าจรัสศรีเล่าให้ฟังเรื่องทำไมถึงได้มาตั้งกลุ่มกระยาสารทกันคะ
เริ่มต้น เริ่มต้นจาก
เราเลย
อืมตอนแรกทำเล็กๆทีแรกทำเล็กๆแล้วปนี้กะ
เอาไทยก็ได้ ไม่เอาไทยก็ได้
ทำจากพื้นบ้านเขาต้องทำประจำกันทุกปี
งานประเพณีนะคะ
ประเพณีบุญกยาศาสตร์ ต่อมาก็ตั้งกลุ่มทำขายชาวบ้านก็เลิกทำเองต้องมาซื้อกับทางกลุ่ม แต่เขาต้องใช้ทุกปี ทำมาเกือบ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อยี่สิบตั้งแต่เป็นสมัยสาวๆนะคะ
ค่ะ
จุดเด่น จุดเด่นของการทำกระยาสารทคืออะไรคะ ทำไมเราถึงเด่นกว่าตำบลอื่น
ก็ เด่นคือทำมาตลอดไม่เคย ไม่เคยหยุดทำทำทุก
ทำทุกปี
อ๋อ
ปี
แล้วก็สามารถรวบรวมกลุ่มได้มีสมาชิกกี่คนคะ
ได้ ยี่สิบค่ะ
สมาชิก สมาชิกยี่สิบคน
อ่า ถั่ว มะพร้าวงานี่มาจากไหนคะในชุมชนหรือมาจาก ที่อื่นสั่งมาคะ
สั่งมาจากที่อื่นค่ะ
อะไรบ้างคะที่สั่งมา
มีถั่วมีงา น้ำตาลมะพร้าว
อืม
มะพร้าว
ข้าวข้าวนี้ ข้าวนี้จากของในชุมชนค่ะ
ของ
มะพร้าวนี่จาก
ใต้
จากใต้เลยเหรอคะ
ค่ะ
สั่งมาทีนึงเยอะไหมคะ
มาไกลค่ะ
<laughs> จากภาคใต้นะคะ
เป็นรถเหรอ
รถ
กะทิมันจะมันกว่า
อืมมันจะหอมเหรอคะ
อ่าแล้ว ราคาต้นทุนกับราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
มันมีสองราคามันมีกิโลกับละร้อยกิโลละร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าถุงอย่างนี้ล่ะคะ
อืม
ตรงอย่างนี้ประมาณ สามสิบบาท
สามสิบ
อืม
สามสิบบาทนะคะสามจะบอกว่าสามสิบบาทสามถุงร้อยเอา
ก็เลยไม่ได้ต่อ
ก็สามสิบห้า
สามถุงก็ต้องเก้าสิบนะคะ
สามถุงร้อยดิ
เออ
คุณป้าก็ต้องขึ้นราคาอีกนิดนึงหรือสามสิบก็ก็ได้นะคะ
สามสิบห้าสามถุงร้อย
คนสืบทอดจากกลุ่มมีใครบ้างคะ
ก็มีชาวบ้านที่ทำด้วยกัน
อืมส่วนมากอ่าทำนี่จะทำอยู่ที่บ้านหรือ อ่าจุดส่วนรวมที่วัด
มีจุดศูนย์รวม
อย่างเงี้ยค่ะ
เขาเรียกอะไรคะที่ที่เราทำศูนย์อะไรคะ
ศูนย์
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 เอ่อ อะไรนะสถานที่ก็เรียกหนองหนองไม่ใช่
ก่อสร้าง น้องน้องอุ่ม
สถานที่จะเป็นอาคารเป็นเอกเทศ ได้มาจากไหนคะตัวอาคาร
โครงการชิป
อืม
ก็
โครงการชิปชิปคืออะไรคะ
โครงการชิปเขาให้ไปทำโครงการ
หน่วย
เสนอ
แล้ว
งาน
ไป
ก็เสนอ
หน่วยหน่วยงานไหนคะมาสนับสนุน
เสนอของอำเภอ
โครงการชิปเนี่ยค่ะ
มันเป็นของอะไรคะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
นานเลย
นาน
นานแล้วนะคะแปลว่ามีภาคีเครือข่ายสนับสนุนอยู่นะคะ
พศ สี่สิบสาม
อืม
ที่สร้างขึ้น
สร้างขึ้น
ไปไปเรียนทำโครงการที่สตึก
รายรายได้จาก จากกลุ่มเรากระจายให้สมาชิกกลุ่มเลยหรือเราเป็นต้นทุนต่อไปก่อนคะ
เอาเอาทุนไว้แล้วก็ผลกำไรก็แบ่งปันสมาชิก
อ๋อก็คือ แบ่งนะคะ
ค่ะ
แต่แต่ห่วงนี้ก็คือยังไม่ใช่ฤดู
ค่ะ
การเทศกาลทำนะคะก็เลย อ่ามีแค่บางส่วนมาให้โชว์นะคะ คิดว่าประโยชน์ ของแหล่งเรียนรู้กายศาสตร์นี่ประโยชน์ของมันคืออะไรคะ
คือมี ชาวบ้านเขามีงานทำมีรายได้
อืมมีรายได้นะคะ
อาชีพเสริม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็น
สืบทอดประเพณี
สืบทอดประเพณีนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าจรัสศรีมากนะคะ ที่ให้ความรู้เรื่องกลุ่มกายศาสตร์นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ